สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านโป่งตืดตำบลป่าสักอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สวนหน่อไม้ของ พ่อเลี้ยงแดงนะครับผม ก็จะมารีวิว ปั๊มชักขนาด 1 นิ้วนะครับผม โดยใช้แผงโซล่าร์เซลล์1แผงนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวปั๊มกัน แล้วก็ การติดตั้งกันนะครับผม ไป อันนี้นะครับผม อันนี้เป็นแผงนะครับผม แผงของเรา ติดข้างบนหลังคาเลย แผง 440 วัตต์นะครับ <coughs> เป็นแบบฮาร์ป มาดูกัน ส่วนตรงนี้เป็น ปั๊มชักของเรานะครับ เดี๋ยวตัวปั๊มชักตัวนี้ เข้า1นิ้วออก1นิ้วนะครับ ใช้มอเตอร์ 350 วัตต์ เอง นะครับเดี๋ยวจะทดลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งติดตั้งเสร็จ แต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกัน ฟืบ ฟืบ นี่ เดี๋ยวไปดูน้ำออกกัน นี่ อันนี้ขนาดท่อ1นิ้วนะครับ โอ้โห ท่วมแล้ว ไหลแรงนี่นะครับ ปลายท่อมันจะ มันบานนิดนึง อันนี้1นิ้วนะครับ ไปดูแหล่งน้ำกัน แหล่งน้ำเรา ปั๊มมาจาก นี่ครับ คลอง ห้วยนะครับ นี่น้ำ เยอะอยู่นะครับ ลึกอยู่ประมาณ จากฝั่งนี้ก็ประมาณ 8 เมตรได้ครับ ลึกลงไปข้างล่าง นี่ก็สูบฝั่งนู้นก็เป็นเครื่อง เบนซิน อันนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำขึ้นมา นี่ มันขึ้นได้นะครับผมสำหรับเจ้าปั๊มชักนี่สุดยอดมาก เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันครับ อันนี้ก็ปั๊มอยู่ตรงนี้ ห่างจากตรงนั้นไปประมาณ15 เมตรนะครับ ก็ติดกล่อง control ให้นิดหน่อยกล่องเบเกอร์คัตเอาท์นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะปรับความเร็วได้ โอ้น้ำท่วมละนี่ครับไหลแรงมาก อันนี้ตอนนี้แดดอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้ประมาณมีเมฆนิดหน่อย ประมาณบ่าย 3:48 นาทีนะครับ ตอนนี้ น้ำเราได้ก็เต็มท่อครับผม อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เจ้าของเขาใช้ ประมาณนี้ นะครับกับสวนหน่อไม้ประมาณ2 ไร่กว่า นี่นะครับ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ปีนี้นะครับผม ครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาดูหน้างานกันก่อนนะครับ ทั้งระบบปั๊มชัก ปั๊มหอยโข่ง submerse ครับปั๊มบาดาล แล้วก็แบบ on grid off grid เราก็ออกแบบให้นะครับผม พร้อมไปดูหน้างานให้ได้ แต่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูกันที่ บ้านโป่งตืด ตำบลป่าสักอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับผม ก็แวะเข้ามาดูกันก่อน ดูว่า ประสิทธิภาพของ เจ้าแผง 440 วัตต์กับ ปั๊มชักมันทำงาน ได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับพอดีน้ำท่วมละ โอเค ก็แวะเข้ามาดูกันก่อนได้ครับผม ก็มีหลายเจ้าติดต่อมา ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูหน้างานนะครับก็ฝาก ด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูหน้างานกันได้ ครับผม ครับผมที่เราเห็นไปเมื่อกี้ก็เป็นปั๊มชัก ขนาด1นิ้วนะครับผมเข้า1นิ้วออก1นิ้ว ใช้กับ มอเตอร์350 วัตต์นะครับแล้วก็แผง mono แบบ half อีก440 วัตต์1แผงนะครับก็สามารถดันน้ำจาก ลำห้วยขึ้นมาข้างบนนู้นเลยนะครับผม ก็ได้ไกลเหมือนกันนะครับน้ำเต็มท่อครับผมสำหรับงบน้อยๆก็ใช้แบบนี้ไป ก่อนก็ได้นะครับ ก็ใครสนใจ ก็เข้ามาดูหน้างานได้นะครับผมที่บ้านโป่งตื้นนะครับ แล้วก็ หรือจะให้ผมไปดูหน้างานให้ก็ได้นะครับผมโทรมาที่ 0961429353 นะครับผมยินดีให้บริการครับผมเจมส์ครับผม สำหรับ เจมสันโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรแล้วก็เพื่อบ้าน ก็ ขอฝาก ทุกคนไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ